สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง ST.Solarcel นะครับ เอส ที Service นะครับ ST.Solarcel จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ พา รถไถตัวเล็กนะครับ b สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ มาลงริปเปอร์นะครับ ตัดรากอ้อย นะครับ เป็นรถขนาดเล็ก นะครับ ที่น่าใช้มาก เป็นรถผมนิยามเลยว่าเป็นน่าเป็นรถครอบครัวนะครับ นะครับ สำหรับทำไร่ของครอบครัวไม่เหมาะ สำหรับการเอาไปรับจ้างนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถคันเล็กนะครับ มันไม่ได้ เหมาะที่จะ เอาไปไว้สำหรับรับจ้างนะครับ ผมว่ามันเหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวมากกว่า นะครับ ผมว่าจะใช้ในครอบครัวมันจะคุ้มกว่า นะครับ ท่านที่มีไร่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ไร่นะครับ ผมว่าน่าใช้มาก นะครับ ตัวนี้ก็ ที่จริงไร่นี้ก็ไม่ใช่ ของผมหรอกครับ แต่ว่าเป็นเป็นของน้า นะครับ แกว่าให้มาลงริปเปอร์ให้นะครับ ก็ทำให้ครอบครัวนะครับทำให้ญาติๆด้วย เฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะ หลายไร่อยู่เหมือนกัน นะครับ มาดูนะครับ ตรงที่ลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ ว่านี่ครับ นี่ก็เศษ รากอ้อยนะครับ นี่ครับเศษรากอ้อย นะครับ ที่มันติดตัวริปเปอร์มานะครับ ดูแล้วนะครับ มันก็ลงประมาณนี้นะครับ นะครับ น่าจะประมาณเกือบศอกนึงได้นะครับ ตัดราก ตัวรถ ถ้าจะซื้อมาใช้กับไร่อ้อย ถ้าจะซื้อมาใช้กับไร่อ้อย ผมว่า ซื้อตัวนี้คุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าจะไปเอาสามสิบหก สี่สิบเจ็ดผมว่ามัน มันใช้งาน ถ้าถ้าสำหรับไร่อ้อยนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้มค่า นะครับ เพราะว่าหนึ่ง พออ้อยโตก็เข้าร่องก็ไม่ได้แล้วนะครับ ถามว่ามันลงริปเปอร์กำลังเยอะกว่า มันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าครับ แต่ว่าสุดท้าย พออ้อยโตมันก็เข้าร่องไม่ได้ นะครับ แต่จริงแล้วร่องนี้ก็ก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องถี่เกินไปเราต้องปลูกประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ถึงจะเข้าร่องได้นะครับ ต่อไปก็คงถ้าโละตอแปลงนี้ออกไปก็คงต้องปลูกกว้างนะครับ ปลูกกว้างให้รถเข้าได้ สะดวกต่อการดายหญ้านะครับ ไม่ต้องฉีดยาเยอะนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ท่านใดที่มองหารถเล็กอยู่นะครับสำหรับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ราคารถก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าๆนะครับ สามแสน กลางๆ ส่วนรถก็หมื่นหนึ่งสองหมื่นแล้วแต่เจ้านะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ตัวแทนนะครับ ที่จะลดให้ครับ ตัวนี้ก็มีดันหน้ามีโครงกันอ้อยนะครับ เพิ่งออกมานะครับ ใหม่เพิ่งได้สิบชั่วโมงนะครับ ประมาณสิบชั่วโมงไถไปสามไร่ สามแปลงไม่ใช่สามไร่สามแปลงเพิ่งไถไปสามแปลงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอัพนะครับ อัพคลิปที่เป็น ST.Solarcel ให้ดูนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานติด ST.Solarcel อีกหนึ่งที่อยู่นะครับสำหรับท่านใดที่มองหารถเล็กนะครับ ไว้ใช้งานผมว่าคุ้มค่านะครับสำหรับรถ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ไม่ได้มีค่าโฆษณาจากคูโบต้านะครับ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็คือมาแนะนำเฉยๆนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผม ส่วนมากก็คือถ้า เอาง่ายๆคือถ้าต่ำกว่าเก้าสิบแรงก็ไถไม่ได้ครับ ไร่แถวบ้านผมนะครับ เพราะว่าดินมันเริ่มจะเสื่อมสภาพแล้ว ถ้าถึงซื้อสี่สิบเจ็ดมาซื้อห้าสิบมาหกสิบเจ็ดสิบแรงก็ยังไถไม่ได้นะครับ มันไถได้ครับ แต่มันลงไม่ลึก พอมันลงไม่ลึกเวลาปลูกอ้อยมันก็อ้อก็ไม่งามอยู่ดีนะครับ ขั้นต่ำต้องเป็นรถเก้าสิบแรงขึ้นไปนะครับ ถึงจะไถได้ เพราะว่าดินหน้าดินมันเริ่มแข็งแล้วนะครับ ถ้าจะออก ถ้าแถวบ้านผมนะครับ ถ้าจะออกก็คือขยับขึ้นไปออกคันใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นรถเล็กอย่างเงี้ยครับ ฉีดยาบ้าง ผานมีผานพวน ผานพวนใส่ปุ๋ยนะครับ ผมว่าสู้รถเล็กไม่ได้นะครับ คุ้มค่ากว่า แต่เรื่องความทนทานก็ต้องดูกันระยะยาวนะครับ แต่ผมว่าถ้าใช้ภายในครอบครัวนะครับ ไม่ต้องไปรับจ้าง ไม่เน้นไปรับจ้าง ผมว่ามันคุ้มค่านะครับ รถก็จะไม่เสื่อมสภาพเร็วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูไถอีกสักรอบนึงนะครับ ตอนไถ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เสียงดังมาก